สวัสดีนะคะทุกคน <laughs> เห็นน้องไหม วันนี้ทุกคนจะได้เห็นบีตัวเป็นๆนะจ๊ะ จับได้ จับได้ มานี่ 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 จะเก็บลูกพรุน พี่ว่ามีหนอนไหม พี่
เอ้า แล้วพี่จะรู้มันมันมีหนอนไหม
ชิมนะจ๊ะ ชิมนะจ๊ะ อืม ไม่มีหนอน อร่อย <laughs> วันนี้เห็นมีตัวเป็นๆอย่าตกใจนะจ๊ะ ทำไมมันฝาดวะพี่ <laughs> เปลือกมันนะฝาด ลูกเบบี้อะเนาะ อืม ฝาดวะพี่
มันยังไม่สุกดีไหม
เปลือกมันอะฝาด แต่ว่าเนื้อมันอร่อย
อ๋อมันเป็นที่ทรายแล้ว
ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย พี่สวัสดีน้องหน่อยสิ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีตากล้องหน่อย <laughs> วันนี้มีคนทำขนมครกให้กินนะจ๊ะ
ขนมครกเยอรมันค่ะ
โอ้โห มีที่นั่งน้องล่ะ
แล้วคิดว่าให้พี่นั่งแล้วมันจะแตกกลางไหมเนี่ย
Schatzi schön sitzen, nicht umkippen, ja, das ist Feuer.
อาลีน่ะระวังลูก ให้พี่ปอกมะม่วงดิ
เอาอะไรพี่
นี่
อ๋อ มันมีน้ำอยู่นี่ป่ะ มีน้ำอยู่นั่งฝาระเบิด
แตกนะพี่พุ่งนะ
ไม่มันนิ่มไง
อ่ะ
ไม่แตกหรอกมี
อ่ะ
ทันเทจะได้กิน
น้ำ
เดี๋ยวหลบ
ไหมเนาะขนมครกวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวหลบลูกก่อนเออ หลบลูกก่อน
อ่ะ
ลูกวนรอบครกแล้ว
ลูกสาวลูกสาวทำขนมครกให้กิน
ปลาบูทอง ฟิชไปอุ่นโคลฟิช
รักแคนชัดชี
ไทยแลนด์
<laughs>
ให้ลูกไปเอานี่ได้ไหมอ่ะ ฝา มันไม่มีฝาปิดหม้อ
โอ้โหนี่ไงพี่
จะได้กินไหมเนาะ
อ้าวนะ
โอ้ยพากันย่าง
เออให้น้องชิมใช่ไหมใส่จานเลยใส่จานเลย
ส้มตำตอนนี้กำลังทานกิน มะม่วง
Schatzi, du musst andersrum laufen, ja?
ตอนนี้พี่ธัญญาอะไรพี่นงกำลังแฟะหนู รอบแรกรอบแรก ตื่นมารอบสุดท้ายไม่รู้จะเหลือไหม เออเออทำที่ได้เกณฑ์มาด้วยปะ
ครกแรกมันจะไปติดอย่างเงี้ยเนี่ย
เนาะ มันต้องเอาแบบ มะพร้าวมาเผามันจะได้ไม่ติด
ทำไปแล้ว
ทำได้หรอ
ไม่ อันนี้มันเป็นครกครกที่เราทำอันแรกมันจะเป็น
มันต้องให้ตากล้องชิมมันถึงจะรู้ว่าอร่อยไม่อร่อยนะจ๊ะ
แล้วก็ไม่ค่อยเห็นแก่ตัวเลยเนาะ
<laughs> สบายนะจ๊ะตากล้องรอกินอย่างเดียว
Da ist der Abkleber, kann man da aber auch.
Das sind nicht andersrum, ist umkippt.
Brasilien.
Hinter dir, hier, hier, da, auf dem Boden, hinter dir. Genau, ja.
Ah.
เป่าขนมครกสิท่านเทจะกินดูสิ
อ่าแหมไปหินตะเดียแล้วท่านจะเอายังไงอะ
<laughs> ท่านเทจะ ท่านเทแกะขนมครกไปเดี๋ยวท่านเทจะกิน
พี่ว่าเอาเล็กๆก่อน แกะไม่ได้
Au!
เออ อันนี้แกะได้ว่ะอันนี้ ร่อน
War meiner der unterste.
อ่ะหนูเอาน้ำมันมาให้ทันเต้
Was ist los?
อืม
Oh no!
อันนี้สำเร็จแล้วตะกล้องจะชิมนะจ๊ะ อันไหนร้อน อันไหนไม่ร้อน
ไม่รู้
ชิมนะจ๊ะ
Fabian!
Draw an
โอ้แม่ เจ้าร้อน
Aber Vorsicht heiß, ja?
ย่า
มามาขนมครกท่านแต่นัวเวนี่
และกา
Nein, Mama, ich will nicht, dass ich habe ja die
งานดีคืองานนั่งกินนะจ๊ะ ไอรีนใช่ไหม
Nein.
นาย
ไหน
<laughs> อะไรอ่ะ ทำไมลูก
Yes, genug.
ซักดูมาเช้าเช้าซิส
Auf Wiedersehen.
พี่สวัสดีน้องหน่อยสิ
Auf Wiedersehen.